สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาส่งกำลังใจไปถึงลุงพลป้าแต๋นเจาะทะลุดาวอังคารเลยนะคะ วันนี้มาส่งกำลังใจอีกวันหนึ่งถึง มุกดาหารศาลดาวอังคารค่ะ แล้วก็ จะเป็นกำลังใจทุกวันและตลอดไปนะคะ ขอทุกอย่างราบรื่น ขอทุกอย่างเรียบร้อย และขอทุกอย่างหลุดพ้นจากคดีนี้โดยเร็ววันนะคะ ขอให้ลุงกับพลป้าแต๋นได้กลับมา พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าลุงป้าบริสุทธิ์ และก็ได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ ดูแลครอบครัว และมีความสุขตลอดไป และก็สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้กับจำปาดง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะคะ และพี่กลิ่นก็ไม่ได้ไปที่ศาล แต่ก็ส่งกำลังใจอีกหนึ่งดวง หนึ่งพลังบวกไปถึงลุงพลป้าแต๋นที่มุกดาหาร ศาลดาวอังคารนะคะ แล้วก็ขอมอบเพลงนี้ที่เคยร้องแล้ว แต่ก็ร้องไม่เพราะหรอกนะคะ แต่ก็อยากจะร้องเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกเป็นสุขที่ได้ร้องนะคะ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองก็รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้ แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฝันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึง ทุกลมหายใจ ร้องไปตามกำลังแรงลมที่มีนะคะ ค่ะก็อยากร้องค่ะร้องไม่พอแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ลุงพลป้าแต๋นมีชัยชนะ โดยเร็ววันอย่างขาวสะอาดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ